รถครอบครัวราคาเบาๆผ่อนสบายๆ ชมคันนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมตี๋บิ๊กรถสวยนะครับ วันนี้มานำเสนอนะครับรถครอบครัวราคาเบาๆผ่อนสบายๆ เลขไมล์น้อยๆ ตัวถังสวยๆ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้จะเป็นรุ่นนะครับ SUZUKI Ertiga 1.4 GX นะครับ จะเป็นรุ่นท็อปนะ คันนี้มาพร้อมกับสีเทาดำ เลขไมล์เพียง 81,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ รถมี book service รับประกันเลขไมล์แท้นะ รถเข้าศูนย์นะครับ แล้วก็คันนี้ บอดี้สวยเลยนะครับ แล้วเป็นรถครอบครัวเบาะ 3 แถว แอร์เพดาน ออปชั่น พอตัวนะครับ มัลติฟังก์ชันพวงมาลัยมีครบนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1,400 ซีซี ต้องบอกว่า 1,400 ซีซี กับรถครอบครัวเนี่ยหนึ่งได้อัตราการกินน้ำมันที่ประหยัดนะฮะ แล้วก็ขับคล่องตัว ขับสบาย ออกต่างจังหวัดได้ ขับในเมืองก็คล่องตัว คันนี้สภาพเป็นยังไงเดี๋ยวผมตี๋บิ๊กรถสวยพาชมเลยครับ มาพร้อมกับดำนะ คันนี้เป็นปี 2013-2014 และที่สำคัญรถคันนี้เลขไมล์น้อยนะ เลขไมล์ 81,000 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็มี book service ให้ครบๆรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ บอดี้สวยนะฮะ น็อตบอดี้ไม่ขยับนะ คันนี้ตัวถังสวยน็อตบอดี้ไม่ขยับเลย ต้องให้ดูอย่างนี้เลยนะฮะ เหมือนเดิมหลายๆคลิปที่ถ่ายมาให้ดูนะครับ เราก็จะมาชมกันที่ ตัวห้องเครื่องกันก่อนนะ เพราะว่าในสัญญาซื้อขายหรือขึ้นหน้าจอไว้ให้แล้วนะว่าผมจะรับประกันอะไรบ้างนะครับหนึ่งแผ่นกันความร้อนอยู่นะครับ แล้วก็นี่เลย น็อตบอดี้นะฮะไม่มีขยับนะครับ แล้วก็ไอ้ที่มันเป็น light ๆละอองแบบนี้คือจากเดิมโรงงานนะ ต้องบอกว่าอย่างเงี้ยคือจากเดิมโรงงานนะครับนะฮะสีห้องเครื่องจะต้องเป็นประมาณนี้ให้ดูก่อน สีห้องเครื่องต้องเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ต้องบอกอย่างเลยว่าเรารับประกันให้อยู่แล้วนะครับ ลูกค้าจะได้สบายใจสำหรับบางคนเนี่ยลูกค้าดูรถไม่เป็น ไม่เป็นไรครับ เรารับประกันให้นะฮะ โอเคคันหน้าเป็นอย่างนี้คือเดิมๆนะ นี่น็อตเนิร์ดไม่มีถอดเลยนะติ๊กเกอร์ครบนะ ฝาหม้อน้ำน้ำยาหล่อเย็นครบนะ ฝาครอบแบตโอเคยังอยู่ในสภาพดี ตรงนี้คือเดิมนะเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะอย่างนี้คือดีน็อตเนิร์ดแก้มไม่มีถอด นะครับ โอเค ไฟหน้าก็นะดวงตาใสสะอาดนะครับ ไฟเลี้ยวที่มุมกระจกมีให้เรียบร้อย มาพร้อมกับแม็กขอบ 15 นะครับ แล้วก็มีกุญแจรีโมทให้ 2 ชุดนะ เดี๋ยวขึ้นเป็นรูปนิ่งให้นะครับแต่เดี๋ยวผมมีตัวจริงให้ดูนะครับ มาดูภายในดีกว่านะครับ ภายในก็เป็นเบาะหนังนะ ภายในเป็นสีเบจหรือสีครีมนั่นเองนะครับ ก็มีหุ้มหนังให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ทำเป็นสีน้ำตาลนะ ลูกค้าเดิมทำเป็นสีน้ำตาลก็ค่อนข้างที่จะดูแลรักษาความสะอาดง่ายกว่าสีครีมหรือสีเบจนะ เดี๋ยวผมติดเครื่องให้ดู โอเค ติดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ เลขไมล์ 81,770 กิโลเมตรนะครับ book service มีครบนะครับ และคันนี้เป็นรุ่นท็อป มีมัลติฟังก์ชันพวงมาลัยมา เดี๋ยวให้พี่อุ้ยเข้ามาดูข้างใน เดี๋ยวผมไปดูเปิดประตูต่างๆให้นะ โอเค นะครับสำหรับคันนี้ก็จะเป็นรุ่นท็อปนะครับวิทยุฟังก์ชันพวงมาลัยก็มีทั่วไปสำหรับรถครอบครัวราคาเบาๆผ่อนสบายๆก็จะมีประมาณนี้ ส่วนลูกค้าอยากไปแต่งเติมใส่ออปชันอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวนี้ผมบอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันทำได้เยอะแล้วนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะฮะประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแอร์หน่อย นะครับวิทยุก็ปกติทั่วไปเนาะสเตอริโอปกติ มีฟังก์ชันพวงมาลัยอะไรพวกนี้ใช้ได้นะครับ แต่เดี๋ยวขออนุญาตปิดนะ เดี๋ยวมันเสียงเข้า นะฮะตรงนี้ในเก๊ะก็มีนะที่ใส่แก้ว นะครับ สมบูรณ์ช่องแอร์ไม่หักนะ คอนโซลสภาพสะอาดนะ สวยนะครับ แล้วก็มีที่ถาดวางแก้วตรงนี้ไฟปุ่มไฟตัดหมอกปกติทั่วไปนะ ไฟ ในเก๋งโอเคม่านบังแดดไม่หักนะ มีถุงพลาสติกอยู่นะครับ ก็นี่เลย book service มีให้ book service มีให้นะครับ คู่มือการใช้งานอะไรเงี้ยมีให้ นะครับรถเรารับประกันเลขไมล์อยู่แล้วนะฮะในอันนี้ book service นะฮะ รถเข้านะ เข้าเลขไมล์ตรง ตามปกติได้เลย นะครับ อันนี้มีครบนะฮะ ก็เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะ เดี๋ยวให้ดูเล่มนะครับกุญแจสำรองมีครบ2ชุดนะครับ ติดอยู่ที่รถลูกหนึ่งแล้วก็มีตรงนี้ลูกหนึ่งนะครับ เห็นไหมยังใหม่อยู่เลย มีสติกเกอร์อยู่เลยนะครับ ก็มัน make sense ละรถใหม่นะกุญแจสำรองก็ยังใหม่นะครับ แล้วอยู่ในซองนี้ปกติทั่วไป ต้องบอกว่าเรารับประกันตัวถัง รับประกันเลขไมล์นะครับ เรารับประกันสิ่งที่ลูกค้าจะกังวลเนี่ยเรารับประกันให้นะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับน่าจะเป็นที่ผมที่เดียวนะ เพราะว่าเราเป็นซื้อรถบ้านเราไม่ได้ประมูลมานะ เราซื้อรถบ้าน turn โชว์รูมมาเลยนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงนะมาดูใกล้ๆกัน ปี 13.14 นะครับ รถซื้อเงินสดมานะฮะ รถซื้อเงินสดมาเดี๋ยวผมขอปิดชื่อเขาหน่อย นะครับ รถมือเดียวป้ายแดง นะครับ รถมือเดียวป้ายแดง คันนี้ซื้อเงินสดมาเลย ภาษีต่อเรียบร้อยนะ ภาษีไม่ขาดนะครับ ดูได้เลย หน้า 18 เดิม หน้า 18 ไม่มีอะไร เพราะว่ารถซื้อเงินสดมาจะไม่มีอะไร ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยหยุดใช้ ไม่มีเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนสีอะไรเงี้ยไม่มี นะครับ ก็ เนี่ยฮะ รถผมมีเอกสารครบนะ ชุดโอนอะไรเรียบร้อยหมดทุกอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยเรื่องของ ออปชั่นรถครอบครัวกันต่อนะว่าฟังก์ชันมันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับรถประมาณนี้ เหมือนเดิมครับก็ เบาะแถวหลัง นะครับ เบาะแถวหลังก็ ประมาณนี้แล้วก็พับได้นะ จริงๆจะเป็นพับ 60-40 นะ จะพับ 60-40 อย่างนี้แล้วก็สไลด์ตรงนี้ได้แล้วก็ขึ้นไปทางข้างหลังนะครับ ต้องบอกว่ามันก็ขึ้นง่ายนะ เพราะว่านี่ผมเป็นผู้ใหญ่นะ เดี๋ยวผมนั่งให้ดูเลยดีกว่า นะครับ มันก็จะนั่งได้อ่ะมานั่งขยับมาทางนี้ก็โอเคนะ ต้องบอกว่าสรีระตรงนี้มันเป็น MPV จะนั่งง่ายกว่าตัว PPV หรือ SUV นะครับ เพราะว่าถ้าเป็น PPV SUV เนี่ย กระดองเขาจะชันขึ้นมาขาก็จะชันขึ้นมาอย่างนี้ เดี๋ยวจะทำให้ดู แต่เนี่ยสรีระผมนั่งได้อย่างนี้นะครับนั่งได้เต็มที่ แต่ถ้าเป็น PPV เนี่ยขาจะต้องขึ้นมาอย่างนี้ แล้วเบาะจะแคบลง นะครับ ก็นะฮะนี่เลยช่องแอร์ ช่องแอร์ก็ค่อนข้างเยอะเลยมี 4 อันนะครับ ก็สบายเลย ค่อนข้างที่จะนะมีที่วางแก้วนะครับ มีที่วางแก้วมีที่ใส่ของ ก็โอเคสำหรับอย่างนี้นะครับ ก็วิ่งทางไกลก็ได้นะ ไปกันแบบเรื่อยๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันนะครับเดี๋ยวผมลงทางนี้ให้ดู เนี่ยลงแล้วสไลด์เนี่ย ลงไม่ได้ยากนะ ผมบอกเลยลงไม่ได้ยากแล้วก็ขึ้นไม่ได้ยากเลยนะครับก้าวขึ้นอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เลย นะครับนะส่วนตรงข้างหน้าเดี๋ยวเขาก็จะสไลด์ของเขาเอง นะครับ แต่คนหลังเนี่ยลงง่ายมากนะฮะ โอเค ลงให้ดู เนี่ยถือว่าง่ายเลย เข้าออกที่จะค่อนข้างง่าย นะครับ สไลด์ได้อีก นะครับอ่ะเราดูข้างหลังให้แล้วนะ เบาะเบอะสภาพโอเคอ่ะตรงนี้สภาพดีเลย นะครับ ไม่มีแบบว่ารอยแบกไลท์ที่แบบขีดข่วนหรือเป็นริ้วรอยเยอะนะครับ ก็จะเป็นร่องรอยก็ clean ทำความสะอาดมาก็ค่อนข้างสวยนะครับ แต่ลูกค้าเวลามารับเดี๋ยวผมจะ clean ให้อีกอยู่แล้วนะฮะเบาะตรงนี้พับอย่างนี้ได้นะ พับเรียบไปได้นะ พับนอนใส่ของได้อ่ะเดี๋ยวพับให้ดู เอ๊บเห็นไหม ต้องบอกว่าฟังก์ชันเขาดี ถ้าไม่นั่งแถวนี้คือก็ใส่ของไปได้เลยเต็มที่นะครับ แล้วแถวที่ 2 ก็นั่งได้อีกนะ ได้นะครับ เนี่ยแถวที่ 2 นั่งได้ด้วย เนี่ยพี่อุ้ยมาถ่ายตรงนี้ให้หน่อยครับ ใส่ของด้านหลังได้เต็มที่แล้วข้างหลังก็นั่งได้อย่างนี้ นะครับ นะนั่งได้แล้วก็เอาหมอนขึ้นมาแล้วก็พิงสบายแล้วนะครับ หมอนขึ้นมาอย่างนี้ก็นั่งพิงสบายแต่ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบเอาหมอนขึ้นนะ โอเค ฟังก์ชันมันมีประมาณนี้นะครับมาดู body ข้างหลังกันต่อ เหมือนเดิมครับรับประกันในสัญญาซื้อขายนะเม็ดองเม็ดอาร์คอะไรครบ นะครับน็อตไม่มีถอดนะครับ มีลูกค้าคนหนึงถามผมว่าไอ้น็อตพวกนี้ ถ้าถอดจะเป็นอะไรไหมบอกอ๋อน็อตพวกนี้ไม่นับครับพวกนี้มันคือน็อต service นะครับเวลาเขาโช้คอัพเสียหรือเปลี่ยนอะไรเนี่ยมันต้องถอดนะครับที่สำคัญเขาบอกน็อตไม่ถอดเนี่ยคือน็อต body <laughs> นะครับอันนี้คุยกันเล่นๆนะขำๆอย่าซีเรียสนะเราคนไม่รู้ไม่ผิดนะครับผมก็อธิบายให้นะครับน็อต body คือน็อตต่างๆที่ประกอบกับตัวรถเนี่ยแต่ถ้าถามว่าถ้าถอดอะเป็นอะไรไหมก็ไม่เป็นเพราะว่าเราก็ดูเม็ดอาร์คโดยรวมแต่ถ้าคันไหนอย่างเช่นรถคันนี้น็อต body ทั้งคันเนี่ยเขาไม่ขยับเลยทำให้มันง่ายต่อการดูนะครับว่าโอเคถ้าน็อตไม่ถอดเนี่ยมันก็ ก็คือเป็นเบื้องต้นแล้วที่เราจะไม่ต้องไปสืบค้นหาตัวอย่างอื่นๆได้แต่ถ้าถอดปุ๊บเราก็ดูตะเข็บโอเคอาจจะถอดทำสีนะบางคันนะบางคันนะเดี๋ยวจะมีดราม่าคือที่อื่นเขาอาจจะมาว่าเราว่าเอ้ยต้องซื้อรถน็อตไม่ถอดไม่ใช่ครับซื้อได้หมดเลยนะครับแต่น็อต service นะครับเสียเวลาฟังกันนิดนึงนะครับน็อต service พวกนี้ถอดได้ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นการ service โช้คสมมติเวลาลูกค้าใช้ไปแล้วอาจจะโช้คอัพเสียนะครับแต่คันนี้ไม่เสียนะคันนี้ไม่เสียถ้าเสียเนี่ยจะเปิดอย่างนี้ไม่ได้มันจะตกลงมาเลยโอเคมาดู body ตรงนี้ต่อ เราดูรองเหรียญตรงนี้ได้นะฮะดูรองเหรียญตรงนี้ได้อ่ะมาดูตรงนี้ มันเป็นอย่างนี้ดึงไม่ได้นะโอเค ดึงไม่ขึ้นนะมีเก็บอยู่โอเคมีน็อตล็อกนี่ขนาดตากล้องผมอะยังเป็นช่างในตัวครับเขาจะเป็นคนประกอบรถคันนี้นะฮะผมบอกแล้วว่าผมทำงานกัน2คนเนี่ยข้อมูลรถผมแน่นมาก ครับต้องบอกอย่างนี้เลย นะฮะสติกเกอร์เหมือนเดิม มีให้นะครับ standard หัวน็อตไม่มีถอดนะครับดูดึงตรงนี้ได้ นะครับ ผมจะดึงให้ดูเป็นบางบานนะเพราะว่าเวลาลูกค้ารับรถจริงเนี่ยลูกค้าสามารถมาตรวจเช็คก่อนรับรถได้อีกที นะครับอันนี้ไม่ว่าการแต่จะให้ดึงทั้ง4บานเนี่ยบางทีมันก็ใช้ระยะเวลานานนะ เพราะว่าผมจะดูตรงนี้ก่อนฮะ หัวน็อตไม่ถอด body ตรงนี้สวยเนี่ยเราจับแล้วสีเดิมเนี่ยรูปลายแล้วมันเดิมเราก็ไม่ต้องแกะแต่ถ้าจะแกะก็ได้แกะก็ไม่มีอะไรมีแค่นี้แต่การที่ไปแกะบ่อยๆก็นะสงสารยางขอบประตูนะมันจะยืดเอา <laughs> นะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับหรือว่าลูกค้าเจ้าของรถบางคนเนี่ยบางท่านเนี่ยเขาไม่ชอบ ดึงบ่อยๆยืดแล้วลมเข้าอะไรเงี้ยนะฮะ โอเคภายในประมาณนี้ผมเป็นการรีวิวรถแบบตรงๆสบายๆเหมือนลูกค้ามาดูด้วยตาตัวเอง นะครับตรงไหนอะไรยังไงก็พูดกันตรงๆไปเลยนะฮะอันนี้เครื่องยนต์ติดอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ลูกค้าดูรอบคันแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเราไปทดลองขับกันนะครับอย่าเพิ่งกดข้ามนะเดี๋ยวมีทดลองขับด้วย นะครับ ป้าปิดฝากระโปรงก่อน ปึ้ม ปึ๊บ โอเคครับมาเลย เดี๋ยวผมอยู่หลังกล้องให้ ก็เป็นสีเทาดำนะสีต้องบอกว่ารถมันเป็นสีเดิมนะครับรถมันเป็นสีเดิมนะไม่ได้ว่าสาดสีมาใหม่นะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนไม่ใช่ว่าหูแบบหูมันต้องปิ๊งเหมือนป้ายแดงอันนั้นคือมันสาดสีมานะครับแต่โดยรวมรถถือว่าสีค่อนข้างที่จะโอเค นะครับโดยรวมสีมันค่อนข้างที่จะโอเคประมาณนี้เพราะว่ามันเป็นสีเทาดำก็การดูแลรักษามันก็ค่อนข้างง่ายนะ นะครับ ที่ฉีดน้ำกระจกใบปัดโอเคทุกอย่างโลโก้มีครบนะครับ ยางแม็กสภาพโอเค ไฟหน้าใสนะฮะมีไฟเลี้ยวที่กระจกอะไรเรียบร้อยมาครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าครับไปเลย โอเค เรียบร้อยผมติดเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ปรับแอร์ก็แอร์ค่อนข้างที่จะเย็นนะ เพราะว่ามันมีแอร์ทางด้านเพดานแถว 2 อีกนะครับ แถว 2 แถว 3 นะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะดี มัลติฟังก์ชันพวงมาลัยโอเค พวงมาลัยเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับ รถที่มันเลขไมล์ประมาณนี้เลขไมล์น้อยเนี่ย หลักการสังเกตนะครับ ผมจะจับที่พวงมาลัยก่อนนะครับ พวงมาลัยคือมันจะไม่มันไม่เงานะครับ มันยังเป็นแบบมีเนื้อ texture ของพวงมาลัยนะที่เป็นของใหม่นะครับ วิธีการดูแล้วแต่จริงๆเงี้ยมันรถมันเข้าสูตรอยู่แล้วนะครับ แล้วเรารับประกันเลขไมล์ให้ลูกค้าลูกค้าจะได้สบายใจนะครับไปเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องทดลองขับกันเลยดีกว่านะครับ ก็เป็นระบบเกียร์แบบออโต้นะครับไปเลย รถขับง่ายครับ ต้องบอกว่ารถมันค่อนข้างที่จะขับง่ายนะ1พวงมาลัยเบา นะครับ เป็นพวงมาลัยเบาพวงมาลัยเบาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ไปลองขับกัน ไปเลย นะครับ เนี่ยพวงมาลัยคืนปุ๊บ ก็วิ่งค่อนข้างง่ายฮะขับสบายๆในเมืองนะครับ ผมอาจจะดูขับเร็วนะ แต่ต้องบอกว่ารถครอบครัวเนี่ยเวลาไปกันทั้งครอบครัวเนี่ยไม่ค่อยมีใครขับเร็วหรอกนะครับ บางทีมีลูกเล็กๆ มีผู้ใหญ่นั่งไปด้วยนะฮะ โอเค แต่ก็เนี่ยย่านความเร็วที่ใช้งานนี่ก็ 60-70 ประมาณเนี้ย เดี๋ยววิ่ง100กว่าก็ได้วิ่งทางต่างจังหวัดก็ได้ นะครับ แล้วก็ทัศนวิสัยมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะเพราะรถมันเบาะมันค่อนข้างจะสูงแล้วก็จะเห็นข้างหน้าได้ดี โอเคครับสำหรับทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะฮะผมมีรูปเพิ่มเติมนะที่หน้าเพจตี๋บิ๊กรถสวยนะครับก็จะมีข้อมูลบอกเลยหมดเลยนะฮะจะมีราคายอดผ่อนจัดเต็มฟรีดาวน์เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ซื้อเงินสดไม่มีเก็บแว็ก 7% นะครับเพราะว่าเราซื้อรถบ้านมานะครับเราไม่ได้ประมูลนะเราซื้อจากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับเป็นรถมือเดียวเลยนะครับจะไม่มีเก็บเพิ่มเติมแต่ถ้าซื้อจัดไฟแนนซ์ฟรีจัดฟรีโอนนะครับฟรีดาวน์นะครับโดยที่ไม่เอาไปรวมในค่าใช้จ่ายของลูกค้านะครับแล้วก็สามารถมาทดลองขับได้แต่ถ้าดูและติดตามผมมาดูหลายๆคลิปปุ๊บนะครับเชื่อใจปุ๊บจัดไฟแนนซ์ผ่านปุ๊บมารับรถดูตัวจริงก็ได้ นะครับลูกค้าซื้อได้ทั่วประเทศเลยนะครับมาลองขับกันนิดนึงนะครับ ขับดีรถขับดีพวงมาลัยตรงเลยอ่ะผมแบบ ดีนะดีนะผมคิดว่ารถราคาไม่แพงเนี่ยประมาณ 300,000 นิดๆเนี่ยฮะ แล้วก็จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเนี่ย ในเศรษฐกิจประมาณนี้ผมคิดว่า happy นะแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันเลยและขับดีด้วยฟังก์ชันมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคสำหรับรถประมาณนี้ ขับดีขับดีครับผมบอกเลยว่ารถขับค่อนข้างที่จะเนี่ยมันนิ่งมันนิ่งอยู่ smooth เสถียรอะไรเงี้ยนะครับไม่ขี้เหร่เลย นะครับ โอเค ทางด้านขวาคือหน้าเพจนะตี๋บิ๊กรถสวยทางด้านซ้ายคือเบอร์โทรเบอร์ติดต่อเบอร์ไลน์นะครับแล้วก็เป็นเบอร์ส่วนตัวผมเลยนะเบอร์ตรงเลยครับไม่มีเซลล์ไม่มีนายหน้านะเป็นเบอร์ผมเลยโทรมาก็เนี่ยแหละเป็นเสียงนี้เลยนะครับคือผมเลยนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ สำหรับใครที่จะเข้ามาดูรถคันนี้นะ โทรมาสอบถามก่อนนะครับ ว่ารถขายไปแล้วหรือยังนะครับ แต่ถ้ารถขายไปแล้วไม่ต้องเสียใจนะ กดติดตามไว้อาจจะมีเข้ามาอีกนะครับ แต่ไม่ได้รับปากนะว่าเป็นสภาพนี้หรือเปล่านะ แต่เป็นสภาพดีทุกคันนะ แต่ถ้าอยากได้เลขไมล์ประมาณนี้ตัวถังสวยประมาณนี้รีบเลยครับ มาดูคันนี้ก่อนดีกว่า คลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณครับ